ความคืบหน้ากรณีที่เป็นกลุ่มบิ๊กไบค์ชาวต่างชาติ แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายสองหนุ่มเมืองพัทยานะครับ ล่าสุดก็เข้ามอบตัวกับตำรวจ แล้วก็พร้อมที่จะจ่ายค่าเสียหาย
อืมคือสองคนเนี่ยเป็นคนออสเตรเลียนะฮะคนหนึ่งชื่อว่านายแดเนียลแอนโทนีสเตลลี่ฮะอายุสามสิบสี่ปีอีกคนชื่อว่านายจอลีครับอายุ สี่สิบสามปีทั้งคู่เนี่ยนะฮะเข้ามาเที่ยวพัทยาแล้วก็มากับกลุ่มบิ๊กไบค์ที่ชื่อว่า
ฮะ
Hell Angel ก็ถูกตำรวจเนี่ยนะฮะ จับกลุ่มตัวเอาไว้ได้คือมันมีคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดเป็นกลุ่มบิ๊กไบค์ต่างชาติที่ไปรุมทำร้ายวัยรุ่น
โอ้โห ฮะ
คือเราไม่รู้หรอกนะฮะว่าต้นเหตุของการวิวาทในวิวาทในครั้งนี้มันมาจากอะไรแต่ดูจากกล้องวงจรปิดดูเฉพาะตอนนี้นะฮะก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นฝั่งของ ชาวต่างชาติที่รุมทำร้ายตำรวจก็เลยขยายผลเพิ่มเติมจับกุมตัวมาได้เอามาสอบปากคำครับทั้งคู่ก็รับสารภาพบอกว่ารุมทำร้ายนายณัฐพงษ์ภูลเจริญกับนายพลรัตน์ชาติบุตรจริงๆนะครับ
โอ้โหฮะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณซอยกรมที่ดินพัทยาใต้ โดยการสอบสวนกว่าสองชั่วโมงครับทั้งคู่ก็ ยอมรับความผิดแล้วก็เอางี้ละกันเพื่อเป็นการพยายามจบเรื่องนะฮะพยายามเคลียร์กันก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ ให้กับนายณัฐพงษ์และก็นายพลรัตน์เนี่ยเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วนอกจากสองคนนี้ยังมีนายนพรัตน์ประคองยศเป็นผู้เสียหายอีกหนึ่งคนแต่ว่าได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะฮะก็ยินดีรับเงิน
ครับ
ห้าพัน บาทเป็นค่าทำขวัญแล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็ยินยอมฮะสมานฉันท์จบเรื่องพิพาทดังกล่าว
ครับ
ส่วนคดีความ เดี๋ยวคงต้องรอฮะเพราะว่าจะต้องไปตรวจสอบร่างกายที่โรงพยาบาลด้วยนะฮะว่าตกลงคนที่ได้รับ
อืม
บาดเจ็บเนี่ยนะฮะมีอาการหนักขนาดไหนหากว่าสมมุติว่ามันบาดเจ็บเยอะมีเรื่องของผลกระทบที่อาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตอันนี้อาจจะมีคดีอาญาตามมาอันนี้ยอมความไม่ได้
ครับ ครับ อืม ครับแล้วก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะครับแต่จากภาพค่อนข้างรุนแรงทีเดียวแล้วก็สังคมวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ